ค่ะ วันนี้มะลิมาทำอะไรคะ ล้างจมูกค่ะ จู๊ดวันนี้มะลิจะมารีวิวขวดล้างจมูกนะคะ นี่ ปกติมะลิใช้ไซริ้งค์ เดี๋ยววันนี้จะลองใช้ขวดนี้ดู เริ่มยัง พร้อมยังคะ
พร้อม
พร้อม หนึ่ง ไหนบอกพร้อม อ่ะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว อ่ะ เดี๋ยวนะคะ หนึ่ง สอง โอ้ย ออกเยอะมากเลยค่ะ โอ้ ใช้ดีนะ ว้าย เห็นไหม ขี้มูกเขียวปี๋เลย วันนี้ต้องอ้าปากด้วยนะคะ หนึ่ง สอง โอ้โห ออกเยอะเลย โอ้ย ใช้ดี ใช้ดี หนึ่ง สอง โอเค อ่ะ อีกข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง อ้าปาก อ้า อ้า โอ้ เก่งมาก อ่ะ แม่ขออีกข้างนี้ ข้างนี้เยอะค่ะ ข้างนี้เยอะ หนึ่ง สอง โอเค <laughs> ตบมือให้มะลิหน่อย เสร็จแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย